สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พัฒน์ อิ่มถวิล นักศึกษาห้อง อี อี สอง อาร์ จะมานำเสนอ ระบบการผลิตแบบ Lean นะครับ ระบบการผลิตแบบ Lean หรือ Lean manufacturing นะครับ คือวิธีการที่เป็นระบบในการระบุและจำกัดความสูญเสีย หรือสิ่งที่ไม่เพิ่มคุณค่าภายในของระบบการผลิต โดยอาศัยการดำเนินตามความต้องการของลูกค้า ด้วยระบบแบบดึง ทำให้เกิดสภาพการไหลอย่างต่อเนื่อง ราบเรียบ และทำการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างคุณค่าให้แก่ระบบอยู่เสมอครับ มารู้จักกับ Lean นะครับ Lean ก็คือ การผลิตแบบ Lean มีเป้าหมายที่จำกัดความสูญเสียในระบบกระบวนการต่างๆ เช่น การจัดเก็บงานระหว่างการผลิต และสินค้าสำเร็จรูปมากเกินความจำเป็น การผลิต Lean ไม่ใช่การลดจำนวนพนักงาน การผลิตแบบ Lean คือการเพิ่มกำลัง การผลิตโดยการลดต้นทุน และรอบเวลาในระหว่างการผลิตให้สั้นลงครับ หรืออีกอย่างหนึ่ง การผลิตแบบ Lean มุ่งทำความเข้าใจกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ การเพิ่มคุณค่า ถูกกำหนดจากมุมมองของลูกค้า ทุกกระบวนการใดๆ พยายามเพิ่มคุณค่าให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่ากิจกรรมใดๆ ที่ไม่เพิ่มคุณค่า จัดว่าเป็นความสูญเสียทั้งหมดนะครับ เป้าหมายการดำเนินงานแบบ Lean นะครับก็คือ คุณภาพสินค้าที่ดีที่สุด ต้นทุนการผลิตที่ต่ำที่สุด และใช้เวลาในการผลิตให้สั้นที่สุดนะครับ ลักษณะของการผลิตแบบ Lean มีของเสียน้อย Lead time ในการผลิตสั้น รุ่นการผลิตมีการขนาดเล็กลง พัสดุคงคลังมีปริมาณน้อย ผู้รับช่วงในการผลิตน้อยราย แต่เชื่อได้มาก มีสายการผลิตที่เฉพาะซึ่งมีขนาดเล็กกว่า ความถี่ในการเปลี่ยนแผนการผลิตต่ำกว่า ลดจำนวนการเกิดสภาพคอขวด ใช้พนักงานจำนวนน้อย แต่มีความชำนาญสูงกว่านะครับ เครื่องจักรเครื่องมือต่างๆ มีความยืดหยุ่นมากกว่าครับผม เทคนิคในการลดต้นทุนนะครับ การบริหารจัดเป็นการ การบริหารจัดการไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีมาตรฐาน ขาดแรงงานที่มีฝีมือ จะทำให้เกิดความสูญเสียไร้ประสิทธิภาพนะครับ ความไร้ประสิทธิภาพทำให้ต้นทุนในการผลิต หรือการบริการสูงขึ้นนะครับ ความไร้ประสิทธิภาพกับ สี่ เอ็ม นะครับ หนึ่ง เอ็ม ที่หนึ่งครับ เมน คน ขาดทักษะในการทำงาน ขวัญและกำลังใจในการทำงานต่ำ และสอง Machine เครื่องจักร เครื่องจักรมีสภาพทรุดโทรม เครื่องจักรผลิตแต่ของเสีย สาม Metal นะครับ ท่าทางในการทำงานไม่เหมาะสม ไม่มีมาตรฐานในการทำงาน มีขั้นตอนการขนส่งเยอะ ขั้นตอนการทำงานมากเกินความจำเป็นนะครับ และสุดท้าย Material นะครับ วัตถุดิบ คุณภาพต่ำ การจัดเก็บวัตถุดิบไม่ดี ความสำคัญของการลดต้นทุนนะครับ เนื่องจากบริษัทต้องประสบกับสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ต้นทุนการผลิต บริการสูงนะครับ สภาวะการแข่งขันในตลาดก็สูง และความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นนะครับ บริษัทต้องหาวิธี ที่จะทำให้สามารถลดต้นทุนในการผลิตให้ได้ เพื่อความอยู่รอด และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันขององค์กรอย่างยั่งยืนนะครับ เทคนิคการวิเคราะห์ การลดต้นทุน ต้องชัดเจนเป็นระบบนะครับ เทคนิคการวิเคราะห์เพื่อลดต้นทุน หนึ่ง การลดต้นทุนวัตถุดิบ ปรับปรุงลดความสูญเสียจากการใช้วัตถุดิบ ใช้วัตถุดิบราคาถูกลง ใช้วัตถุดิบทดแทน สอง การลดต้นทุนแรงงาน ปรับปรุงชั่วโมงการทำงานให้เร็วขึ้นนะครับ ปรับปรุงการปฏิบัติงานนะครับ สร้างขวัญกำลังใจในการทำงานนะครับ สาม นะครับ การลดโสหุ้ยการผลิต คือควบคุมการใช้เครื่องมืออุปกรณ์และพลังงานนะครับ